เราลองมาดูบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุด10อันดับของโลกณวันที่ผมพูดอยู่เนี่ยบริษัท Apple นะครับได้แซงบริษัทซา u ด i รามโกซึ่งเป็นบริษัทน้ํามันยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับบริษัท Apple ตอนนี้แซงขึ้นมาเป็นที่หแล้วเพราะว่าคนเราเนี่ยมีความต้องการใช้โทรศัพท์มือถือมากขึ้นเรื่อยๆล้วถ้าเกิดวันไหนก็ตามที่รถยนต์เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าบริษัทซา u ด i รามโกก็จะตกอันดับลงไปเรื่อยๆจนเราลองกลับมาดูบริษัท ที่มีมูลค่า10อันดับของโลกจะเห็นว่ามี2บริษัทก็คือบริษัท a เม z o n แล้วก็บริษัทอาลีบ ba าอีคอมเมิร์ซเนี่ยณนะตอนนี้มันไม่ใช่แค่เทรนด์ต่อไปแล้วมันเป็นความต้องการใหม่ที่มาแทนที่การซื้อของแบบเกา่เกาๆนะครับเพราะนั้นอีคอมเมิร์ซเนี่ยไม่ใช่เทรนด์แต่ว่ามันเป็นความต้องการของคนในรูปแบบใหม่ซึ่งในคนไทยเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันยังเป็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่จริงในหลายประเทศนะครับในอเมริกาหรือว่า โดยหลักๆเลยในประเทศจีนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆด้วยล้แล้วทำไมอ e ีคอมเมิร์ซถึงเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมเราข้อที่1เนี่ยเพราะว่าคนในสังคมสมัยนี้มีความขี้เกียจมากขึ้นเรื่อยๆต้องการความสะดวกสบายเพรฉะนั้นการใช้มือถือสั่งซื้อของมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทุกคนค้นหานะครับข้อที่สเพราะว่าเราเพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้นหาสินค้าแค่หยิบขึ้นมาพิมพ์สิ่งที่เราต้องการหรือว่าการเปรียบเทียบราคาเนี่ยมันทำได้อยา่างสะดวกสบายด้วยเทคโนโลยีข้อที่3เนี่ยเพราะว่าการซื้อของบนอ e ีคอมเมิร์ซมันมีประสิทธิภาพมากกว่าทําให้เราสามารถตัดข้อค่าคนกลางออกได้และทําให้สินค้าเนี่ยราคาถูกของได้ที่ผ่านมาประเทศไทยอ e ีคอมเมิร์ซเนี่ยเติบโตชา้าเพรว่าปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องอินฟราสัพเฟอร์ โดยเฉพาะเรื่องการจ่ายเงินแล้วก็การขนส่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทุกวันนี้เนี่ยเรื่องการขนส่งแล้วก็เรื่องการจ่ายเงินเนี่ยได้ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยที่ประเทศไทยเนี่ยทำได้ดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราหลายหลายประเทศด้วยซ้ำเพราะนั้นวันนี้เนี่ย e อีคอมเมิร์ซก็เลยเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนไทยมากขึ้นเรื่อยๆและเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยควรจะรีบเข้ามาศึกษาสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดสิอัรดับของโลก สองบริษัทก็คือบริษัท Facebook และก็บริษัท Ten c ซ n ตซึ่งเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม e c h ช t นะครับสบริษัทนี้เนี่ยเขาทำโซเชียลมีเดียจะเห็นได้ว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อออนไลน์ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆในสังคมยุคนี้ไม่แพ้กับการซื้อของออนไลน์เลยเพราะว่าคนในยุคนี้เนี่ยต้องการเข้าถึงสังคมออนไลน์เพราะว่าสามารถเสพสื่อต่างๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือ การขายสินค้าออนไลน์บนโซเชียลมีเดียหรือที่เราเรียกว่าโซเชียลคอมเมอร์สนะครับสิ่งนี้เนี่ยมันจะมีบทบาทในการซื้อขายออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นความต้องการใหม่ทั้ง2องอย่างมารวมอยู่ด้วยกันมูมอก็เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันที่เป็นโซเชียลคอมเมอร์สซึ่งเราใช้พลังของโซเชียลมีเดียทำให้การซื้อขายเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น และเราก็เลือกวิธีการทาตลาดแบบ Network ร์กแบงกิ้เพราะว่าเราเห็นว่า Network ร์กแบงกิ้งเนี่ยมันเหมาะสมแล้วก็มีประสิทธิภาพทําให้เราสามารถชวนเพื่อนหรือว่าชวนคนที่รู้จักเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้นป,ปีหนึ่งคนไทยจ่ายค่าการตลาดออนไลน์กว่า2 0 0ล้านบาทและเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีที่สําคัญคือกว่า90%ของค่าการตลาดออนไลน์เนี่ยถูกจ่ายออกไปยังต่างประเทศ ถ้าเกิดเราสามารถดึงค่ากนาหลาดออนไลน์กลับมาเพียงแค่10%นั่นก็คือ2,000ล้านบาทเราสามารถทําให้คนไทยมีรายได้เพิ่มขึ้น2,000บาทถึง1ล้านคนหรือ200,000บาทถึง10,000คนเลยทีเดียวมูมอ um ได้สร้างกลไกที่นอกจากจะทําให้ผู้บริปโภคเนี่ยได้สินค้าที่ตัวเองต้องการแล้วยังสามารถช่วยโปรโมทให้กับแบรนด์สินค้าหรือบริการต่าง ทำให้เขาได้รับผลตอบแทนเป็นค่าการตลาดกลับมาอด้วยและอีโคซิสเต็มหรือว่าระบบนิเวศท,ที่มูมอกำลังสร้างขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้บรโิโภคให้ได้มากที่สุดเช่นการซื้อสินค้าการสั่งอาหารมาทานการออกไปกินอาหารข้างนอกการล้างรถหรือแม้แต่การเรียนคอร์สออนไลน์ก็สามารถทาได้บนมูมอโลกกาลังเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน หลายคนพูดถึงดิสโทเชีนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่มาทที่สิ่งเก่าแต่หลายๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเราเองทุกวันนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบร,ร,ริโภคให้เราสามารถดึงค่าการตลาดกลับมาสู่ตัวเราเองได้กับมือ